ดีเยี่ยมแทรกเตอร์นะครับ วันนี้ก็อัปเดตสินค้าอัปเดตรถแทรกเตอร์ให้ดูกันนะครับ ก็มีสินค้าจะเข้าใหม่นะครับ สินค้าจะเข้าใหม่นะครับ20 กว่ารายการนะครับเป็นทั้งรถเกี่ยวนะครับ <laughs> โทษทีนะครับเป็นทั้งเครื่องอัดฟางนะครับ2ตัวนะครับ เป็นทั้งรถแทรกเตอร์นะครับ MU 57 MU 49 L 4018 L 5018นะครับเป็นยันมา YM 357A 200 ชั่วโมงงานนะครับ เป็น <laughs> เยอะแยะเลยนะครับช่วงนี้ก็สินค้าราคาก็ถือว่าน่ารักน่าฟังนะครับเสี่ยอ้วนก็เลยเอามาฝากนะครับ เยอะเลยนะครับมีก็เครื่องอัดฟางด้วยนะครับ เครื่องอัดฟางก็ 280,000 บาทนะครับ ก็มีมา 2 ตัวครับ สวยทั้ง 2 ตัวนะครับ ใช้งานไม่เยอะนะครับ สภาพค่อนข้างเดิมนะครับมากับเป็นเครื่องอัดฟางปี 65 นะครับ สภาพสวยนะครับ เสี่ยอ้วนปกติเจ้าก็จะไม่เอาเครื่องอัดฟางเข้า <laughs> เพราะว่าขายไม่ค่อยเป็นนะครับ ก็พอดีเห็นราคาเขาก็ถือว่าน่ารักนะครับ ไม่แรงนะครับ 280,000 บาทนะครับ ใครที่หาอยู่นะครับ ก็ลองมาเอานะครับ HB 135นะครับเป็นตัวค่อนข้างสวยนะครับ มี 2 ตัวนะครับ เป็นตัวล่าสุดด้วยนะครับ เป็นตัวล่าสุดด้วยใครหาอยู่ครับ 280,000 บาทนะครับ ส่งให้ถึงบ้านนะครับ มี 2 ตัวนะครับแมคโครโคมัตสุนะครับ วันนี้ก็เอามาจอดข้างนอกนะครับ580,000 บาทนะครับ PC 58รุ่น 8 นะครับ ใครหาอยู่นะครับ สวยนะครับ น่าใช้นะครับแล้วก็จอห์นเดียร์นะครับ 440,000 บาทนะครับ 5050D นะครับ ใครหาอยู่ใครสั่งเสี่ยอ้วนไว้ เอามาแล้วนะครับ <laughs> ไม่รู้เอาไปซื้อปุ๋ยซื้อยาฆ่าหญ้าหมดหรือยังครับ ถ้ายังไม่หมดนะครับ 440,000 บาทนะครับ จอห์นเดียร์ 5050D นะครับ ก็FC ก็มาอุดหนุนได้นะครับ สภาพค่อนข้างดีเลยนะครับ 440,000 บาทนะครับแล้วก็แทรกเตอร์นะครับก็กำลังทยอยขนนะครับเนื่องด้วยนะครับสินค้าเป็นช่วงฤดูฝนนะครับ จะเข้าพรรษาแล้วนะครับ สินค้าก็ปรับลงปรับลงปรับลง <laughs> เสี่ยอ้วนก็เอาเข้าเอาเข้านะครับ เอาเข้ามาเยอะๆนะครับมารอ FC มารอลูกค้านะครับสินค้านะครับปรับลงให้ทุกคันนะครับคันนี้นะครับเป็นช้างศึก Edition นะครับเดิมเสี่ยอ้วนขายอยู่เกือบ 500,000 นะครับ ช่วงใกล้ฤดูฝนนะครับบอกลูกค้าบอก FC เลยนะครับ 450,000 บาทนะครับ ราคาถือว่าน่ารักนะครับ น่าจับจองน่าซื้อไปเก็บนะครับ ราคาเขาถูกลงมาเยอะเลยนะครับ ลูกค้าที่หากันอยู่นะครับไม่ต้องลังเลนะครับ ถ้าเป็นช่วงฤดูปกติ 500,000 500,000 บวกบวกนะครับเข้าฤดูฝนแล้วก็ปรับลงนะครับ ยันมา EF 72 แรงนะครับ มี 2 คันนะครับ 480,000แล้วก็ 540,000นะครับ ยันคูโบต้า 36 แรงนะครับ 36 แรงมี 1 คันนะครับ 290,000 บาทนะครับ แล้วก็ L4018 นะครับ L4018 ถือว่าปรับลงเยอะเลยนะครับ 350,000นะครับสำหรับตัวที่ไม่ใช่ SP นะครับ 350,000 ถึง 390,000นะครับ ส่วนตัว SP นะครับ ก็ อยากบอกว่า 370,000 ถึง 400,000 ต้นๆนะครับ ราคาก็ประหยัดลงมาเยอะเลยนะครับ อันนี้แมนยูนะครับแมนยู ก็ราคาก็ปรับลงเยอะเหมือนกันนะครับFC หากันอยู่นะครับ เดิมเซเว่นขายอยู่ 400,000 400,000 บวกๆนะครับ อยากบอก FC อยากบอกลูกค้าว่าคันนี้นะครับปรับลดราคาลงเหลือ 350,000 ถึง 370,000นะครับ ใครที่หาอยู่คุ้มนะครับคุ้มนะครับคุ้มมากๆนะครับไม่ใช่คุ้มธรรมดานะครับคุ้มมากๆ <laughs> ก็มาจับจองกันนะครับMU57 นะครับเข้ามา1คันนะครับ640,000 บาทนะครับ 640,000 บาทนะครับ ใครหาอยู่ก็ค่อยเข้ามาดูกันนะครับ เป็นรถปีไม่ใหม่มากนะครับเป็นปี63นะครับชั่วโมงพันกว่านะครับสภาพก็มาดูเอาชอบก็อุดหนุนนะครับ 640,000 บาทนะครับ แล้วก็ EF 39นะครับ39ตอนนี้เหลืออยู่3คันนะครับ 250,000 290,000แล้วก็ 300,000นะครับ ราคาก็ทยอยปรับลงนะครับลูกค้าหาอยู่ FC หาอยู่ก็ มาอุดหนุนกันนะครับ40แรงก็อันนี้ก็คือตัวที่มีอยู่แล้วนะครับ คันที่เข้ามาใหม่ก็จะเข้ามาอีกเยอะเลยนะครับ32แรง32แรงเซเว่นมีอยู่3คันนะครับคุณลูกค้า32แรงนะครับ มี 270,000 บาทนะครับแล้วก็คันนี้ 290,000นะครับนี่ 290,000แล้วก็คันนี้ 340,000นะครับ สวยเลยนะครับมีอยู่ 2-3 คันครับแล้วก็50แรง SP นะครับ50แรง SP ก็มีอยู่น่าจะประมาณ10คันนะครับของเดิมมีอยู่ประมาณ 7-8 คันนะครับแล้วก็เข้ามาใหม่อีก5คัน ครับก็ ราคานะครับก็อยู่ที่ 550,000 530,000 570,000นะครับราคาประมาณนี้นะครับ มีอยู่ประมาณ10คันนะครับFC หาอยู่ลูกค้าหาอยู่ก็สินค้าครับมีเข้ามีมาให้เลือกเยอะเลยนะครับก็มาอุดหนุนกันได้นะครับ094 094 706 4430นะครับ แทรกเตอร์มือ2ครับเยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ MU49 มี 5 คันนะครับ มี 5 คัน 1 2 3 4 5 มาใหม่อีก 1 คันนะครับ ราคา 460,000 490,000 550,000นะครับ MU49 ราคาก็ถือว่าปรับลงมาเยอะนะครับ น่ารักน่ารักเลยนะครับ L5018 นะครับ กลุ่มนี้ก็อยู่ที่ 440,000 450,000นะครับ ก็ปรับลงมาเยอะเลยนะครับ แล้วก็ยันมานะครับ ยันมาก็ปรับลงมาเยอะเหมือนกัน <laughs> คันนี้ก็อยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย 350,000นะครับ อันนี้ 390,000 350,000 340,000ครับ ราคาน่ารักทุกคันเลยนะครับช่วงนี้ก็ปรับสภาพได้แล้วนะครับ ก็เก็บสีเก็บรายละเอียดรอลูกค้าแล้วนะครับ อยากได้สภาพไหนก็มาเลือกเอา 400,000 ต้นๆก็มีนะครับ เราก็มาเลือกเอานะครับสภาพคละกันนะครับ 400,000 ต้นๆก็จะสวยหน่อยนะครับ คันนี้ 420,000คันนี้ 380,000 390,000มีทุกสภาพนะครับ คุณลูกค้า แล้วก็สำหรับโปรโมชั่นนะครับที่ไม่ใช่เงินสดนะครับโปรโมชั่นที่ไม่ใช่เงินสดก็คือลูกค้าจะซื้อผ่อนนะครับ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ดาวเริ่มต้นที่0 บาทนะครับ ดาวได้ผ่อนได้นะครับ อยากได้คันไหนก็ เข้ามาเอาได้นะครับรถแทรกเตอร์มือสองนะครับ มีให้เลือกเยอะเลยนะครับ ดาวที่0 บาทก็ได้สำหรับยันมานะครับ ดาวที่ เท่าไหร่ก็ได้นะครับเบอร์โทรนะครับ 094-706-4430 ครับแทรกเตอร์มือสองครับ เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ เข้ามาเรื่อยๆครับ <laughs> เดือนละ 30-40 คัน ก็น่าจะรวมๆแล้วสิ้นเดือนนี้น่าจะ100บวกๆนะครับ อยากได้คันไหนก็ทักทายเข้ามา อยากได้คันไหนก็มาอุดหนุนกันนะครับ 094-706-4430 นะครับ ดีเยี่ยมแทรกเตอร์ศูนย์จำหน่ายรถแทรกเตอร์มือสองครับที่เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ อยากได้โทรมา อยากได้โทรมานะครับ วันนี้ก็จบการอัปเดตคลิปนะครับ รวมๆแค่นี้ก่อนนะครับ ลูกค้าอยากได้สินค้าชิ้นไหน อยากได้รถคันไหนโทรมานะครับ เดี๋ยวจัดหาคันสวยๆให้ เดี๋ยวคัดคันสวยๆให้นะครับ วันนี้จบคลิปแค่นี้นะครับ รวยๆเฮงๆนะครับ อยากได้อะไรก็โทรมานะครับ สินค้าราคาพิเศษให้ทุกคันนะครับ สินค้าราคาพิเศษให้ทุกคันนะครับ รวยๆเฮงๆครับ สวัสดีครับ